ฟาบโอ้โหเลิกเรียนกันแล้วหรือนี
สวัสดีครับ
่ นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
จะเอาเอวอะไร
โอเค โอ้ my god
เป็นไง
ว้าว ขนมอร่อย
ขนมอร่อยเลยเหรอ เดี๋ยวจอด รถก่อน อ้าวดีใจไปทำอะไรตรงนู่นอยู่ตัวเดียว
ขนมใครอ่ะ
ขนมอะไร ขนมใครยังไงไหน
ขนมมาจากโรงเรียนอาจารย์นี่นะ
นะ
ขนมใครอ่ะ
ขนมใคร เล่นน้ำมาเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โหเห็นไหมเนี่ยเปียกมาเลยนี่
ขนมปังลูก
โอ้
จะให้มันตั้งๆแบบนี้นะ
ให้สวยๆอ่า
เห็นไหม มันตั้งๆไปแบบนี้
อ่าอ่า
แต่แม่มาทางนี้
มีขนมแปลกใหม่เยอะเลยนะ พ่อหิวข้าวอ่ะพ่อกินด้วย
ขนม
ดีมากเลย
ได้เดี๋ยวไปยืนให้กำลังใจนะ
ไม่ไม่
<laughs>
ไม่ไม่
นี่มีเหมือนของยายนุ่นด้วย
มา
ขนมนี่เหรอ
เหมือนไหม
ขนมปัง ไม่เอาใช่ขนมปังใส่นม อืมไปไปจัดของไปจัดของ
อืม
อันขนมเนี่ยมันนี่หันแควกแควกเลย
อืมอืมอืม
ไอ้พี่พูดมันจัดของนะลูก นายยกไอ้ถุงออกมาเดี๋ยวแม่แกะ
ปูว่าปิดเทอมเดือนหน้า
อืมอืม
หนูไปหาปู่เดือนหน้า ไปกับปู่
อืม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 
ใช้ให้แม่หน่อย แบบนี้
อืม
อืม เต็ม
โอเคไป
เอาไปฝั่งนู้น
มันเต็ม
เต็มก็วางไว้ข้างบน
เอาเลยอ่ะ
ฮะ
เต็มก็วางไว้ข้างบน
ใส่เนี่ยมันเหมือนไอติมอ่ะมันเหมือนไอติมมันย้อยอ่ะ
อืมเอาส่วนด้านนี้ อืม
อาฉีกโลกมาให้แม่นะ อุ้ยมันคือขนมแปลกใหม่
ใช่
ขนมจากอิตาลี
อินทรีเลยเหรอ
เป็นขนมที่ อร่อยที่สุด
มันแบบว่าของแปลกให ใหม่ครูยังอยู่ไกลเนาะ
ใช่ถ้าเราไม่มีธุระก็คงไม่ได้ไปอ่ะ
ขนมที่ไม่มีชื่อแต่อร่อย
อ่าเอาเสร็จแล้วเหรอ
ข้าวมัสมาติส
ครูมามามาใหม่มากะมาเร็วแท้
นี่นี่อ้วนด้านนี้ด้วยครับ
ขนมที่ไม่มีชื่อแต่อร่อย
ในถุงอ่ะ
เด็ก เอ้ยเยอะ
อืมอืมอืม
ไอ้อะไรหรอกพี่
ฉีกไงอ่ะ
กรรไกรก็ได้ถ้าฉีกไม่ได้ อืมนั่นแหละใส่กล่องด้วยมันต้องวางใส่ตะกร้า นี่ก็ได้เออใส่ตะกร้าเนี่ยอืม
หนูต้องเป็นคนกินคนแรกเนี่ย
หยุดหยุดเลยหนู
อืม
หลายคนก็แม่บอกให้ฉีกตรงนี้แปะมันจะได้ง่ายกว่า
หนูฉลาดเกิน
ขนมที่ไม่มีชื่อแต่อร่อย
นั่นแหละหมากินปลาหมดแล้วนะ
หืม ไหนปลา
ใช่ไหม
อืมลูกค้า เอ บี ซี มาแล้วยกน้ำให้น้าเขาหน่อย
มัก
โน่นถังหนึ่ง น้ำหนึ่งถัง
อะไรมั่งสักอย่าง
ถังเดียวพอป่ะ
มักมักติด
ถังเดียวก็พอ
ขนมอูดแลนตีส
กระดาษโอเคจัดไป พี่ว่าน้ำยกน้ำถังให้น้าออกจากโต๊ะให้น้าหน่อยเดี๋ยวพ่อจะหยิบของตัวนี้
อ้วน อ้วน
ป้อนป้อนเงินแล้วนะป้อนเงินขนมแล้วนะป้อนนะ
อูดแลนตีส ว้าวในที่สุดก็มา
อะไร
ข้าวโพดอบกรอบ
เอาตัวนี้เอาตัวนี้ไปใส่
ขอบคุณครับ
อุ้ย สองรสชาติ
อีกอย่าง
อุ้ยอายอุ้ยอายตลอดเลย
อุ้ย
เอาถังไปเก็บไว้หลังบ้าน
อุ้ยน่าอร่อย หนูจะชิมตัวนี้เป็นคนแรก
มีการจองด้วยพระคุณ
อันนี้เดี๋ยวมันก็
ฮะ
อันนี้เดี๋ยวมันก็
เดี๋ยวมันก็ขาย
อืม
เหรอ
ตาคืออัศวิน ดิ
ไปไหนเรามานี่
ดิ พี่ต้องเป็นคนชิมคนแรก
ไปถ่ายเงินพ่อมา แล้วเราแกะยังไงเราไม่ได้แกะนานโดนเลย
นานโดนเหรอ
อืม
มันนานโดน
ก็มีรอยอยู่ไม่ใช่เหรอพี่
ใช่ อ่ะ ทำไมได้กี่ถุง มา มาเราสองคนแม่ลูก หืม
ของคนไม่ลูกคืออะไร
นะนี่ อันนั้น อันนี้เอาหาย
ไอรอนแมน
พ่อใหญ่
งั้นฉันคือไอรอน
พ่อใหญ่ขนมแล้วพ่อใหญ่
อันเดอร์
อันเดอร์อยู่ปกติ
อะไร
อันเดอร์ อะไร
หาอะไร
อะไร
ตานไปอาบน้ำได้แล้วเล่นน้ำพ่อว่าไปอาบน้ำเถอะ
นี่ บอกแล้วพี่คือไอรอนแมนตาย ไอ้ต้องใส่ดูดิ
ส่วนบูบงัวเหมือนเดิมครับเอาเข้าเลย
ตาลองใส่ดิมันเลยแต่เป็นไอรอนแมนอยู่
เย็นแล้ว
บูไปลูก
เลย
ไหน
นี่อยากจะเป็น
พ่อบอกเลย
ไอรอนแมน
อยากจะเป็นไอรอนแมน
เร็ว
ไอรอนแมน
เร็วขึ้น
สไปไอรอนแมน
โอเคยัง
นี่
เอ๊ะ
มันเป็นไอรอนแมนตัวอ้วน
ไม่ใช่สไปไอรอนแมน
ซ้อนทับกันมันก็เห็นแล้ว
เห็น
ป่ะ
เห็น
ไม่โดยต่างยังไงไอ้แปลงร่างเป็นไอรอนแมน
อืม
สไปไอรอนแมน
อันนี้ก็
อืม
เป็นสีนี้รถนี้อันนี้เป็นรถนี้
ไอรอนแมนร่าง
ลาก
ร่างอ้วนขึ้น
มุดไปเลย
เอามานะ
แม่ใช้มือฉีกเลย
เราจะมาดูความวุ่นวายของบ้านนี้นะฮะ
นี่ใช้มือฉีกเลย เยอะมันก็ไม่มีแรงเหมือนกัน
อืม
ใช้ฟันจอบถอกเอา ถอกแงะเอาพ่อเราเจอ อาร์ สามห้าด้วย
อา สามห้า
โอ้น่ากินจัง
สีขาว
แมนใครเห็นด้วยเหรอ
เขาอยู่แถวนี้
เหรอ
อืม
แต่เท่เลยหนูชอบเลย อาร์ สามห้า เปลี่ยนท่อโคตรดุ
ยังไม่ตัดสิน
ฮะ
แต่ก็มาซื้อของกับพ่อดิต้องเห็นเลย
ย้อนเวลาได้ไหมล่ะ
โอ้ย แค่ไม่เห็นรถเนี่ยนะถึงขั้นต้องย้อนเวลาเลยเหรอพี่
ใช่
โอ้โห
มันชอบเนาะใจมันรัก
ใจมันรักเหรอ
เดี๋ยว
เด็กแว่นบ่นี่ อา สามห้าบ่นี่เด็กแว่นบ่นี่
เด็กแรก
อ๋อ
เด็กแรก
เด็กแว่น
เด็กแว่น โอ้โห
ไม่ใช่ตัดทำไม
ใส่ตะกร้าดิพี่
โอ้ยถุงเด็กเขายื่นถุงอยู่แล้ว
เดี๋ยวเก็บแว่นก่อน
ไม่ใช่มันไม่เห็นถุง
มันเห็น
กล่องมันสูง
มันจะขนาดนั้นเลย
ได้
เขาก็ยกลงมานะ ใครไม่เห็น
เก็บ
เป็นไง
เก็บหมวกอะ
บายบาย
เราก็ดูแค่นี้แหละนะครับความวุ่นวายการจัดบ้าน
ขนมเก็บไป
ขนมตกเสียหายแล้วกินเลย
จัดร้านของ แม่ลูก
นั่น
นั่น
ครอบครัวนี้
อ่า
ไปเก็บดิ
อ่ะเดี๋ยวจัดของเสร็จแล้วเดี๋ยวไปทำตามที่พ่อบอกเด้อ
เออ
บูเอางัวเข้ากับตันไปอาบน้ำเดี๋ยวเป็นไข้ เล่นตั้งแต่เลิกนู่นใช่ไหมน่ะ ใช่ไหม
พ่อไปซื้อของแล้วเล่นเลย
โอ้โห
มีการจัดระเบียบ
กล่องกล่องไอ้นี่ไปไหนแล้ว
กล่องอะไร
ตัน
กล่องหมดตะกร้าบ่
พี่ดาล่อนแมน ตันหมากินปลาตันเห็นมันอ่ะ
โทนโทนโทนตันไล่โทนนี่กินปลาป่ะน่ะ
อุ้ยต้องอะไรเราไปที่หมดละ
อ่ะงั้น bye bye กัน bye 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 เสร็จยังไม่เสร็จใช่ไหม เหลืออีกสองอย่างสามอย่างเอาโอเค
เฮ้ยตัน ขนมโควิด
bye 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 bye
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ไอรอนแมน bye bye ด้วยนี่